สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเอ่อรับสมุดบนหัวกันค่ะ เพราะว่ามีพี่คนนึงเขาทำเม้นต์มานะคะว่าเราอยากได้สมุดบนหัวอะแต่ว่าเราไม่ได้เติม แต่จริงๆมันไม่ได้เติมนะคะ เรารับของฟรีได้ค่ะ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่ะก่อนที่จะไปอย่าลืมกด อ่า อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าแบบนี้มาเลยนะคะ จะเป็นผู้เล่นสองฮับนะคะสองผู้เล่นพร้อมสองฮับนะคะ ก็ ให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่าแล้วทุกคนก็กดจอยเล่นไปเลย แล้วก็รอให้มันโหลดสัก สองวินะคะ นี่แค่นี้เราก็จะได้ของแล้วนะคะทุกคน ง่ายไหมล่ะแค่เข้าแมปมาเราก็ได้ของแล้ว เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราจะบอกว่า แมปเนี่ยมันก็ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เราเสียงแหบมากเลยนะคะ ก็เลยต้องใช้โปรแกรมเสียงเปลี่ยนเสียง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย